พี่น้องสมาเอ็นดูความน่ารักของน้องยูริแถมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวนะคะก็จะมีน้องอ่าพอลลี่นะคะ พี่น้องมา ร่วมนำนะคะในการขายสบู่ของน้องยูรินั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็มีปิดท้ายน้องจูมงนะคะน้องจูมงเนี่ยก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องยูริซึ่งเราเคยเห็นแล้วในไลฟ์ก่อนๆนะคะพี่น้องที่บอสเฟมเพิ่นได้เอาน้องจูมงมาเข้าหน้าจอนำนะคะท่านี้เรามาเบิ่งความน่ารักของน้องยูรินะคะพี่น้องเห็นเงียบๆแนวนี้เอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ สั่งสบู่นะคะตะกร้านี่จาก อ่าถ้าเฮาสังเกตน่ะจากประมาณสี่ร้อยนะคะตอนแรกที่น้องยูริบ่ได้มาเนี่ยสี่ร้อยกว่าตะกร้านะคะแป๊บเดียว ขึ้นฮอตเก้าเก้าเก้านะคะพี่น้องคิดเบิ่งค่ะพี่น้องเวลาบ่โดนเด้พี่น้อง เป็นความน่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องเนาะ
ปอดนี่เขาเป็นนักร้องเด้ปอดเขาต้องกว้าง
อืม
อะไร
บอว่าแม่นดอกเลยบอกไปทัวร์
อะไรครับอ่ะ
กดตะกร้าเนี่ยนะครับโย่ เอ็นเปลี่ยน
ได้ได้
ได้เยอะได้เยอะ
น่ารักดี
ต้องโยแต่ว่าไม่มีใครที่จะโยสู้แบบ
บอลลี่
บอลลี่ได้เลยนะเนี่ย
ก็เป็น signature ของเขา
signature เราเออ
ใช่กดให้แล้วนะคะ
ขอบคุณ
ใส่ว่าสร้างเขาพานาบันนี่
ใส่ว่าสร้างเขา
ถ้าเราเก๋เขาได้บอก
สร้างใครมาเนี่ย
สร้างเขาไง เขาไงที่ไม่ใช่เราไง
อ๋อสร้างเขา
แต่มาสร้างเขาอ่ะเคยลองใจคาราโอเกะ
มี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 
ไม่ไม่ถ้ามาคาราโอเกะไม่ไม่ไม่ติดอะไรถ้าในตรงนี้มีก็คือเขาซื้อลิขสิทธิ์หมดแล้ว
อะไรนะ
ถ้าเราอยู่ในคาราโอเกะเราร้องเขาซื้อ
ไม่ยูริเคยร้องบ่อยอยู่ไซว่าสร้างเขาอ่ะ
ถ้าถ้าเพลงไหนที่คีย์ไม่ขึ้นคือเขายังไม่ซื้อ
เขาสร้างเธออะไรเนี่ยเธอหยอด
คาราโอเกะใช่ไหมคะใช่
สร้างบอลลี่
คาราโอเกะ
เดี๋ยวพอสร้างหนูด้วยจ้า เพลงเข่าอยู่ทำใจดีๆจ้า
สามกล่องเท่าไหร่คะบอกบอกเพื่อน
บอกโป๊ก่อนบอกโป๊ก่อนลูก
บอกเพื่อนบวกไปเลย
ครับผมอันนี้กล่องหนึ่งครับผมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับสามกล่องครับผม
สิบหาก่อน
ถือให้
ถือให้น้อง
ผู้เบาเนี่ยเออลูกไผ่นั่น
เออ
สามกล่องไปเลย
ตกกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
ครับผมสามกล่องตกกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับผมแม่แม่กดเพิ่มเลยนะครับกดเพิ่มหมดเลยนะครับ
ใกล้สิบ
ใกล้สิเบิร์ดแล้วนะครับแม่แม่ครับพอฝากกดด้วยครับผม
บอกบอกไป
หนึ่ง หนึ่งกล่องมีหาก่อนครับผมสบู่น้องยูริครับผม
นี่
เลยนะครับ
เขาบอกว่าแม่แม่บอกว่าอยากฟังเพลงอะไรนะที่ว่าลองของเงินเต้าหยองไหม
เออ
ไปน่ารัก
เออนั่นแหละเพลงเนี้ยแบบเหมือนยูริมาก
เป็นหรอ
แมนเออเอาเพลงนี้เพลงนี้
ที่คาราโอเกะสูงแฮงครับ
อ๋อเหรอ
เคยลอง
เคยลองหรอ
ถ้างั้นก็เอาเหรียญกีตาร์ได้บอ
ได้
ได้ไหม
กีกีตาร์ได้อยู่ครับแต่บ่บ่เปียคอร์ดครับผม
อ๋อ
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองลองดูเพลงที่ลองลอง
ใจสิขาดแล้วลูกสะใภ้ต่อแถวก่อน อ่ะเพลงอะไรนะต่อไปแม่แม่ขอเพลงอะไรนะมา
ใส่ใส่ว่าสั่งเขา
ใส่ว่าสร้างเขาโอเคครับผม
มีไหม
ขา
ค่ะ
กำลังเชื่อม
บอกไปก่อนเขาบอกไปก่อน
เรา เราเราร้อง กีตาร์ก่อนเลยไหมล่ะ
แล้วแต่
เนาะ เออหรือว่าอันนั้นอยู่ แม่เอาเวอร์ชันกีตาร์หรือแม่เอาเวอร์ชันร้องเลย
คาราโอเกะ
เออคาราโอเกะหรือจะเอาเวอร์ชันกีตาร์
เลือกได้หมดนะวันเนี้ย
คาราโอเกะค่ะ โอเคค่ะคาราโอเกะค่ะ
แม่แม่บอกว่าอยากเห็นน้องร้องคาราโอเกะนานแล้ว ไม่ค่อยได้เห็นเลย
โอเคครับผม
เลือกเวอร์ชันได้เลย
น้ำเอาน้ำให้ยูริหน่อยค่ะ มีน้ำไหม
เอาแบบเสียงบึมบั่มเลยนะครับอ้ายครับ
น้องกินน้ำอะไรโค้กหรือ
เอาโค้กบลูกหรือไอ้น้ำเปล่าน้ำเปล่าบลูก
เปล่าเนาะหรือกินโค้ก
อัน อันใดก็ได้
อันใดก็ได้ครับโอเค
ต้องถามศิลปินก่อนนะเดี๋ยวเสียงไป
ยูริไม่เลยลูก เอานี่เก็บอึ๊บ อ่ะแม่แม่ครับณตอนนี้นะครับผมสีพ่อครับศิลปินนะครับลองคาราโอเกะกันแล้วล่ะนะครับผม แม่แม่คนใดคนนั้นอยู่กดตะกร้านะครับวันนี้ห้องเฮ็ดโปจะบาทคนลูก
หนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะสามกล่องตกกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะยังเหลืออยู่ไหมคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนไปครับ
หมดแล้วค่ะเหลือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนแล้วเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะทุกคน
วันนี้วันสุดท้ายนะ เจ็ดจุดเจ็ด
อ่า นะครับผมอ่าแม่แม่ครับผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะครับผมสบู่วันนี้นะครับหนึ่งกล่องมีห้าก้อนนะครับผมซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยระหว่างห้าสิบเก้าบาทนะครับและขันมือนี้ซื้อหากซื้อสามกล่องนะครับซื้อสามกล่องนะครับ ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แม่แม่กดสามกล่องไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ ส่งไม่ต่อนะครับเอาอีกไหม น้องวอลลี่ใช่ไหมน้องวอลลี่จะต้องไปทำธุระทำงานต่อแล้วนะครับผม ก็ เอาให้น้องวอลลี่พูดถึง น้องยูริก่อนอันดับแรกเป็นอะไรพอกันเธอเลย
จะรอจ้าเป็นแต่มากอยู่แต่เราเพื่อนมากอยู่ ก็น่ารักค่ะคือเสียงน้องแบบ
เสียง
ซึนรุดลากมากค่ะแบบว่า
โอ้ยแต่ละซับแต่ละซึ
เสียงสูงร้องน้องคือแบบรีดูลากโม่อะค่ะคือมันลังสูงแล้วมันรู้สึกรีดูลากแล้วก็รู้สึกแบบว่าหนึ่งตุ่นเล่นตุ้นลากโม่เวลามันล่างน้องล่างพุ่งร้องนงอะค่ะ
แปลแปลภาษาคนค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมแปลให้นะครับกะดีครับผม นะครับอ่ะก็ขอบคุณน้องวอลลี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับอาจจะมีโปรเจกต์รวมกันกับน้องวอลลี่ เนาะ
ได้ค่ะ
อืมนะครับผมติดตามน้องวอลลี่ด้วยนะครับ
อย่าดราม่า
อยู่ช่องไหนนะคะลูกวอลลี่
ช่องเอ่อบอลบอลลี่ขอก้าสตูดิโอค่ะพิมพ์ไปว่าบอลลี่ก็ก็ก็
อ่าพิมพ์ไปบอลลี่กับซิมี่โตยังกินคอลอนแคเนนน้ำทงไม่ทงหน้าปูถึงมาไปแบกกับกดไปเมืองเลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องบอลลี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเจอกันครับ
กันดราม่าได้อย่างดู
โอเคครับอ่ะต่อไปนี้ที่ครับผมแม่แม่อยากต้องอยากฟังเพลงไหนต่ออีกครั บเฟซกระหายไล่กระเงียบเพลงใดไม่อีกลูก ลองเพลงใดเอาเพลงยัง
ขอบคุณค่ะ คิดทำไมคิดทำไม
ครับขอบคุณค่ะเจอกันนะคะลูก มาใหม่นะคะ น้องบอลลี่ เอฟ ซี ถ่า
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากไปน่ารักกับใครร้องได้บ่เฮ้ยขี้บ่ถึงเลยบ่
ขี้ในคาราโอเกะบ่ถึงเลย
เออน้องว่าบอกใช่ไหมลูกบอกใช่ไหม
ขี้ในคาราโอเกะบ่ถึงนะครับแม่แม่ครับ
มีเอ่อมีเพลงไหนเนี่ยอ่านลูกเป็นจะร้องเพลงไหนอีก
ของมันเป็นของขวัญเพิ่นขอมาหลายเลยครับ
ของอ่าได้ปะ
ได้ครับ
โอเคครับผมขอเพลงหน่อยค่ะ เพลง โอ้ยเนาะนะครับอาจุงวงมาลูกมา เร็วๆระหว่างให้เขารอเพลงอ่ะสวัสดีครับผมก่อนเร็วปีนโตเข้ามา
สวัสดีครับ
เออ
พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุคน
เหมือนแล้วเว้ย เสียนได้ดิเทียบขึ้นได้ ดิ อ่ะสกายสบู่ก่อนเอ้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์กับจูมงแป๊บนึงแม่เดี๋ยวผมขอ พักช่วงแป๊บนึงให้น้องคีย์เพลงก่อนนะครับเอาเอาเอาไม้ไปให้จูมงในลูกเออสัมภาษณ์กันทีกันเอานะครับ
ครับผม
เป็นยังไงใส่สบู่ไปแล้วเป็นยังไงลูก
ดีขึ้นครับผมรู้สึกว่าผิวเจะของนุ่มขึ้นครับ ขี้ไคลก็ออกนี่ครับว่า
เออ
ขี้ไคลออกครับ รู้สึกว่าผิวเจะของใสขึ้นขาวขึ้นครับ
ตั้งแต่มือแรกที่พอจูโม่งแม่เอ้ยนะครับ มาเป็นทานครับเอาพอซื้อๆซะนะครับผมแล้ววันนี้จูโม่งใส่ไอตัวสบู่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จูโม่งชอบจะเป็นสครับเนาะที่ให้แม่ป้อนสั่งให้ดูๆเนาะแม่
แม่
แม่นบ่ครับอืมเดี๋ยวนี้เพิ่นเกียงขึ้นเพิ่นรอขึ้นตัว นะครับ ผู้สาวกับสีร้ายขึ้นนะครับ เออขันมีอยู่แล้วก็ อย่ามีเพิ่มนะลูก
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับผมนี่แหละคนใจจริงผมก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญน้องจูมงมาด้วยนะครับเพราะมาให้มวนให้จอยกันให้มาหูว่าสบู่เราใช้ดี
ครับ
นะครับผมอ่ะโอเค เพลงต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเพลงอย่างก็ลูก
ของมันเป็นของขวัญครับ
โอเคครับ
อันนี้บอก
คือคือเป็นบ่อันซ้อน
เอา
เอา
ของของยังก่อน
ของมันเป็นของขวัญ
ของมั่นเป็นของขวัญ
ถึงกี่เพลง
โอ้ย แม่แม่กำลังสิตั้งใจกำลังนั่งยิ้มซิงแควซิงแควเส้นจอโทรศัพท์ เนาะ
ครับ
นี่นี่นี่
อันนี้แหละ
นี่
มั้ง
มันเลยเลยสองคนเนี่ยผิดผิด
คือไม่มั่นใจไม่รู้
แม่เท่แล้วมัน
แม่
ปะดัมปา เดี๋ยว
มันมาได้คือ
ของไหนก็ค่ะ
ใช่ไหม